ไปดูซิมีอะไรกินบ้างหิวแล้ว แต่ว่าเราไม่กล้ากินเนี่ยเพราะว่านั่นมันน่าจะเป็นของปลอม
อะไรอ่ะ เกน้ำตาล
ไม่เอา ฮะ
จริง
ไหน
หรือว่าตัวนี้
ตอนนี้เราก็จะไปที่รถแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะไปหาของกินที่หาดกันนะไปที่ทะเลริมทะเลเนาะ
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำนะคะ ทุกคนตลาดน้ำอะไรนะ
หัวหิน
ตลาดน้ำหัวหินนะคะ ทุกคน
3,000 นาน
อ่ะ
คนเยอะมาก
นี่ ดีไซน์กับเกลลี่ เราน่าจะมาเป็นกรุ๊ปแรกเลยนะ เพราะว่าเขาเปิด10 โมงเราก็มา10 โมงเลยนะทุกคน มาหาของกินกันเนาะ เด็กๆตื่นหรือยังคะเกลลี่ตื่นยังคะ <laughs> ดีไซน์ตื่นยังคะดีไซน์ยังไม่ตื่น <laughs> ไปดูซิมีอะไรกินบ้างหิวแล้ว หุยมีนี่แต่ยังไม่เปิด
มันไม่ค่อยเหมือนพัทยา ตลาดน้ำพัทยา
อุ้ย มีร้าน <laughs> มีของเล่นด้วยยิงปืน มีรองเท้าแบบนี้ปากกา <laughs> พวงกุญแจ
มีพวงกุญแจใส่ชื่อได้ค่ะ ใส่ชื่อได้ฟรีนะคะ
นี่นะคะโซนนี้เป็นร้านขายเสื้อหุย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
มาแล้วลูกจ๋า <laughs> ชุดกุกวาที่หนูอยากได้ <laughs> มีแล้วชุดของดีไซน์มีแล้ว มีอะไรบ้างอะหิวข้าวมีของกินไหมเนี่ย
ไม่มี
ธันวา นั่นสิของกินอยู่ไหนอะตามล่าหาของกินนะทุกคน หิวข้าวไหมคะ
มันโล่งอย่างเงี้ยแบบเหมือนมันไม่ได้เปิดอะ
หิวสิ
หิวข้าวเนาะ มาตลาดน้ำมาหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินซะหน่อยยังไม่เจอเรือสักลำเลย
มันต้องขายในน้ำอะ
<laughs> ใช่ นั่นดิ ที่จริงมันต้องมีเรืออยู่ตรงน้ำเนี่ยขายของกินเต็มเนี่ย อันนี้ไข่ดาว นี่มันมีแบบแปลกๆเนาะ แต่ว่าเราไม่กล้ากินเนี่ยเพราะว่านั่นมันน่าจะเป็นของปลอม
อะไรอ่ะ เกน้ำตาล
ไม่เอา ฮะ
จริง
ไหน
หรือว่าตัวนี้
20 บาทจ้ะข้างในเป็นนมอัดเม็ดครับแทนน้ำตาลจ้ะ
ลอง อ๋อขอดูอันหนึ่ง
ครับ
เป็นอย่างนี้
ใช่
เป็นแบบนี้เอาไหมคะ
พี่
เพราะว่ามันจะ
นี่นะคะทุกคนก็ ตอนแรกเรากะว่าจะมาหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินที่ตลาดน้ำเนาะแต่ว่ามาถึงไม่มีเลยนะนี่โล่งมากเลย ไม่รู้ว่ายังเช้าอยู่หรือว่ายังไงนะ ไปตอนนี้เราก็จะไปที่รถแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะไปหาของกินที่หาดกันนะไปที่ทะเลริมทะเลเนาะ
เราอยากกินกาแฟ
นี่ ดีไซน์กับเกลลี่ซื้อของเล่นแล้วนะทุกคนได้ของเล่นมากันแล้ว <laughs> อ๋อ ฝนมันตกร้านค้าก็เลยปิดเยอะนะคะ เขาบอกมานะไป งั้นเราไปขึ้นรถเนาะไปชายหาดกันเนาะ นี่นะคะทุกคนก็ตอนแรกก็กะว่าจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตลาดน้ำเนาะแต่ว่าไม่เป็นไปตามคาดนะคะไป
ไม่เหมือนตลาดน้ำจตุจักร
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะดีไซน์แกลลี่บ๊ายบาย